แล้วคราวนี้เมื่อหันหน้าเข้าหากันแล้วน้องเห็นปากเราชัดแล้วเราจะเห็นปากลูกชัดด้วยใช่ไหมเราจะเห็นปากลูกชัดถ้าลูกไม่ออกเสียงตัว A ไม่ชัดตัว B B นะคะเราจะต้องแบบ ขยายคำให้เขาเห็นได้ชัดๆ B นะคะช่วงแรกอาจจะแบบ B นะน้องชัดไหมถ้าไม่ชัดเราก็ต้องขยายคำเหล่านั้นให้ B นะคะแบบนี้นะคะ พอขยายคำให้เสร็จแล้วถ้าลูกยังออกเสียงไม่ได้ถ้าสมมุติ e นะคะ e เราก็จะอาจจะต้องช่วยแตะปากให้ e แบบนี้นะคะเพื่อที่จะน้องจะได้เข้าใจ แล้วก็ รับสัมผัสของกล้ามเนื้อได้การรับสัมผัสของกล้ามเนื้อได้จะต้องมีแบบต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอนี่แหละจะทำให้กล้ามเนื้อเขาคุ้นชินใช่ไหมคะเมื่อสมองสั่งการให้ออกเสียงตัว E นะคะ กล้ามเนื้อน้องคุ้นชินและน้องก็จะออกเสียงตัว E ได้ชัดขึ้นนั่นเองนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ